สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้มาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้คุณครูจะแทนค่าเท่ากับหนึ่งหน่วย และถ้าถัดไปก็คือถ้ารูปสี่เหลี่ยมสองแผ่นก็จะมีค่าเท่ากับสองหน่วย นักเรียนดูตามรูปที่คุณครูให้เลยนะคะ ถ้ารูปสามแผ่นก็จะแสดงว่าอันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสามหน่วยนั่นเอง แล้วครูยกตัวอย่างไปเรื่อยๆ จนมาถึงข้างล่างนี้นักเรียนดูว่าข้างล่างนี้มีรูปทั้งหมดกี่แผ่นด้วยกัน อ่าใช่เลยล่ะค่ะนักเรียนข้างล่างนี้จะมีรูปทั้งหมดเป็นสิบแผ่น แสดงว่ามันมีค่าเท่ากับสิบหน่วยนั่นเอง ซึ่งเราจะเรียกอันนี้ว่าตารางสิบหนึ่งแผ่นก็จะมีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างอันนี้กันนะคะนักเรียน คือเขาจะแสดงแถบสีชมพูมาให้เราใช่ไหมคะสองแถบ ถ้าแถบยาวๆแบบนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มันมีค่าเท่ากับสิบหน่วย เพราะฉะนั้นมันมีสองแถบมันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะยี่สิบนั่นเอง แล้วมาดูถัดไปฝั่งนี้เขาจะห่างให้เรา ฝั่งนี้มันจะมีทั้งหมดสองหน่วยใช่ไหมคะ มันจะไม่ติดกัน มันจะมีหนึ่ง สอง แล้วก็อีกข้างล่างอีกหนึ่ง สอง แสดงว่าอันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะอันนี้มันจะมีค่าเท่ากับสี่หน่วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเอาจากข้างหน้าที่เรานับเมื่อกี้คือยี่สิบมาบวกกับสี่คำตอบที่ได้ก็จะเป็น อ่าคำตอบที่ได้ก็จะเป็นยี่สิบสี่ เราก็นำคำตอบมาเขียนในรูปของ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือนั่นเองค่ะ เริ่มเข้าสู่บทเรียนการนับจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน
พร้อมกันนะคะ มาช่วยกันนับค่ะ แผ่นตารางสิบหนึ่งแผ่น นับ หนึ่งสิบค่ะ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบสิบ แผ่นตารางสิบสิบแผ่นแสดงจำนวนสิบสิบก็คือหนึ่งร้อยค่ะ แผ่นตารางสิบสิบแผ่นแสดงจำนวนหนึ่งร้อย ตารางร้อยหนึ่งแผ่นแสดงจำนวนหนึ่งร้อย นี่คือตารางร้อยนะคะ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยเท่ากับสองร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ตารางร้อยหนึ่งแผ่นแสดงจำนวนหนึ่งร้อยและตารางร้อยอีกหนึ่งแผ่นแสดงจำนวน อีกหนึ่งร้อย รวมเป็นสองร้อยนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไป เรามาดูกันต่อนะคะ ฝึกคิดและฝึกเขียนนะคะนักเรียน จากภาพนะคะเด็กๆบอกได้ไหมคะว่าแสดงจำนวนใด ค่ะ มีตารางร้อย สามแผ่นแสดงจำนวนสามร้อย ตารางสิบจำนวนสามแผ่นแสดงสามสิบ และตารางหน่วยจำนวนแปดแผ่นแสดงจำนวนแปดหน่วยเด็กๆตอบได้หรือยังคะ ใช่แล้วค่ะแสดงจำนวนสามร้อยสามสิบแปดค่ะ สามร้อยกับสามสิบ กับแปดหน่วยเท่ากับสามร้อยสามสิบแปดค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ได้แบบนี้นะคะตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ
ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันนี้กัน ตัวอย่างอันนี้นักเรียนดูช่องสีม่วง อันนี้จะแบ่งเป็นสีนักเรียนอาจจะเข้าใจมากขึ้นก็ได้ อันนี้ลองดูก่อน ลองดูช่องสีม่วงมันมีค่าเท่ากับกี่หน่วยเอ่ย ลองนับสิ อ่ามันมีสี่ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมีค่าเท่ากับสี่หน่วย แล้วเราไปดูช่องสีเหลือง อันนี้ก็คือแผ่นตารางอะไรคะ สีเหลืองคือแผ่นตารางสิบ ถ้ามันมีสามนักเรียนก็เอาสามมาบวกกันก็จะเป็นสามสิบนั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้แผ่นตารางสิบถ้ามีสามก็จะเท่ากับสามสิบ ต่อไป เราดูสีเขียว สีเขียวคือแผ่นตารางอะไรคะ สีเขียวคือแผ่นตารางร้อย เพราะฉะนั้นมีสองแผ่นก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อย นักเรียนก็เอาสองร้อยไปบวกกับ สามสิบ แล้วไปบวกกับอีกสี่หน่วย แสดงว่าอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปเขียนในรูปแบบที่คุณครูกำหนดให้ก็คือเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลอง คิดว่าลองนับดูว่าถ้าคุณครูให้รูปมาแบบนี้ไม่มีคำตอบให้นะนักเรียนลองนับดูซิว่า ตัวอย่างอันนี้มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยคุณครูรอคำตอบของนักเรียนอยู่นะคะ ลองดูดีๆว่า ตารางหน่วยเท่าไหร่ตารางสิบมีเท่าไหร่แล้วก็ตารางร้อยเนี่ยแผ่นตารางร้อยมันมีเท่าไหร่ ไหนใครได้คำตอบแล้ว อ่ะโอเคอันนี้อันเมื่อกี้มันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือสามร้อย ยี่สิบสี่นั่นนั่นเองค่ะนักเรียนอ่ะนักเรียนก็สามารถไปเขียนในรูปแบบที่คุณครูกำหนดให้คือตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวตัวหนังสือ